สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานวันที่ สี่ ซอแอนมางานทำบุญร้อยวัน โรงงานปุ๋ยอินทรีย์พีภูตะวัน ที่โคราชนะคะ หลังจากลงจากเวที ซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตข้อความ โพสต์ว่าขอบพระคุณเจ้าภาพ งานทำบุญโรงงานปุ๋ยอินทรีย์พีภูตะวัน ขอบคุณพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ที่มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวที ไว้เจอกันใหม่นะคะ จบจากงานที่โคราช วันนี้เดินสายต่อนะคะ ที่โคราชเหมือนกันค่ะ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซอแอนได้อัปเดตคิวงานเมื่อประมาณ เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ว่า วันนี้เป็นแขกรับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย ที่วัดบ้านโนนกอก อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา เอฟ ซี แฟนคลับชาวโคราช อำเภอศรีดา ถ้าสะดวกเดินทางมาให้กำลังใจแอนอรดีกันได้นะคะ วันนี้วันจันทร์กับวันหยุด ท่านใดมาได้ มาม่วนมาสนุกกันค่ะ ซอแอนบอกรอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวัง ช่วงนี้อากาศแปรปรวนฝนฟ้าตก ไปไหนก็ขอให้สะดวกปลอดภัย ยอมรับนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับซอแอนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม หลังจากที่ซอแอนโพสต์ได้ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะมาก กดไลค์ก็หลายพันคน ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ